เข้าป่า พาเข้าป่าหาเห็ด อู้ยดู
Et tu descends.
ฮะ Il faut descendre là-bas.
Oui.
ป้า
Si tu veux chercher, hein.
Ça a l'air pousser plein de champignons là.
Là, Descends par là, oui.
Hein? C'est déjà? Attends.
ណាកាត់អស់ហើយទេ
ណាលួចកាត់អស់ហើយដឹង
Ça a l'air chercher champignons. Oh là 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 là.
អូមានណាមានតែយីវ៉ៃ
Oh! Tout ça? Là aussi là? Non?
នេះ
Tout ça? โอ้ย อันนี้นี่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 ผักอันนี้นี่ ผักอะไรผักตีนเป็ดหรือเปล่าบ้านเราเรียกเนี่ย เนี่ยค่ะผักตีนเป็ด
L'eau propre ici.
Là de l'eau c'est là.
De l'eau les soupes อ๋อกัดบ้านเด้อบองมานี่เฮ้ย
พาเข้าป่าค่ะ พอดีมาบ้านเพื่อนเขาพามาหาเห็ด แต่ไม่ได้มาหาเห็ดหรอก เขาปลูกผักตีนเป็ด เขาปลูกผักตีนเป็ดไว้ในน้ำ มาเก็บเอาค่ะ อุ้ยดู เยอะมากเลย อุ้ยนี่ ผักตีนเป็ด อุ้ยน้ำเย็นเย็นตาต้อง อุ้ยดู เขาก็มากินกัน โอ้ยปูสปักตัว อันนี้หญ้ามอสอุ้ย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 เดี๋ยวตกน้ำ อันนี้คือผักอะไรนะบ้านเราเขาเรียกผักอะไรอะผักหนาม ผักหนามกินได้ เนี่ยค่ะ นี่คือต้นสนนะคะ ต้นคริสต์มาสสูงๆที่ละวางอยู่ที่พื้นก็คือเห็ดผึ้งหวานเวลาขึ้น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะวางเก็บก่อนนะคะ